สวัสดีครับเด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับคุณครูพุทธานะครับในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับวันนี้เรามาเจอกันนะครับในหัวข้อเรื่องนะครับ แนวคิดการแก้ปัญหาแบบวนซ้ำ เป็นยังไงนะครับก่อนที่เราจะเรียนรู้ในเนื้อหาเราต้องมารู้จุดประสงค์ก่อนนะครับว่าเด็กๆจบเรื่องนี้แล้วเด็กๆสามารถรู้เรื่องอะไรนะครับแล้วก็ทำอะไรได้นะครับ คุณครูบังคับเทคโนโลยีเข้ามาเด็กๆสังเกตเห็นไหมครับเทคโนโลยีนี้คืออะไรครับ ข้อที่1นะครับ ข้อที่1นะครับแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาแบบวนซ้ำได้นะครับ ข้อที่2ข้อที่2นะครับ ข้อที่2ข้อที่2นะครับ ใช้เหตุผลของการแก้ปัญหาหรือการทำงานแบบวนซ้ำได้นะครับ ข้อที่3นะครับ เห็นความสำคัญของการนำขั้นตอนการแก้ปัญหาแบบวนซ้ำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับนี่คือจุดประสงค์ที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะครับ มาดูส่วนของเนื้อหาที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับเนื้อหาบทเรียนนะครับ วันนี้เด็กๆจะมาเรียนรู้เรื่องอะไร แนวคิดการแก้ปัญหาแบบวนซ้ำนะครับ เป็นยังไงนะครับ แนวคิดการแก้ปัญหาแบบวนซ้ำคืออะไรนะครับเรามาดู คำศัพท์หรือว่านิยามความหมายก่อนนะครับการแก้ปัญหาแบบวนซ้ำคือการ แก้ปัญหาโดยใช้หลักการหรือ อะไรครับหรือวิธีนะครับหรือวิธี การเดิมแบบซ้ำๆ กันหลายๆครั้งเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ตรงตามความต้องการและมีประสิทธิภาพ ซึ่งเราสามารถใช้การแก้ปัญหาแบบวนซ้ำนี้ในการอธิบายและออกแบบวิธีการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้เช่นปัญหาการต่อจิ๊กซอว์ปัญหาการ อะไรครับที่คุณครูกำลังจะยกตัวอย่างให้ดูวันนี้นะครับ ปัญหาการ เดินทางของเสือไปหา กวางจะเดินทางยังไงนะครับเราไปดูกันเลยนะครับ คุณครูมี ผังงานนะครับมีแผนที่ มีสัญลักษณ์นะครับการเขียนโปรแกรม สัญลักษณ์ตัวที่1นะครับ เดินไปทางซ้ายเด็กๆจำไว้นะครับสัญลักษณ์ตัวที่1เดินไปทางซ้ายคุ้นไหมครับ กับสัญลักษณ์นี้เราเคยเรียนอยู่ใน หุ่นยนต์แซมมี่นะครับคุ้นๆแล้วนะครับสัญลักษณ์ตัวที่2เดินทางไปทางขวามือนะครับ สัญลักษณ์ตัวที่3นะครับ เดินทางขึ้นข้างบนนะครับสัญลักษณ์ตัวที่4เดินลงมาข้างล่างนะครับเดินลงนะครับ เพิ่มเติมก็คือ อะไรครับสัญลักษณ์การทำซ้ำสังเกตนะครับหัวลูกศรจะวนนะครับแล้วก็วน หัวมาต่อหางหางไปต่อหัวเป็นการทำซ้ำนะครับวนซ้ำ สัญลักษณ์ตัวสุดท้ายคือสัญลักษณ์การรวมคำสั่งถ้าเราเห็นตัวนี้ไปครอบไว้ คำสั่งไหนแสดงว่าคำสั่งชุดนั้นรวมไว้ที่เดียวกันนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ เมื่อกี้สถานการณ์คุณครูกำหนดว่าพาเสือ ไปหากวางนะครับ เป็นยังไง มีเสือแล้ว นะครับจากแผนที่ มีต้นไม้มีแครอท มีอะไรบ้างครับ มีอะไรครับมีผึ้งแล้วก็มีกวางนะครับแล้วคุณครูจะพาอะไรครับ พาเสือตัวนี้นะครับ คุณครูจะพาเสือตัวนี้นะครับเดินทางยังไงครับ เดินทางยังไงเดินทางมาตามนิ้วคุณครู แล้วก็ขึ้นมา เสร็จแล้วไปยังไงต่อ คุณครูก็จะพาเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆเสร็จแล้วก็ขึ้นไปหา กวาง เราจะเขียนโปรแกรมยังไงนะครับเราจะเขียนโปรแกรมยังไง โดยเงื่อนไขว่าจะต้องใช้คำสั่งแบบวนซ้ำ มาดูกันเลยครับ ชุดคำสั่งมีอะไรบ้างนะครับขั้นตอนในการที่จะพาเสือเดินไปหากวาง เด็กๆดูนะครับเมื่อกี้คุณครูบอกว่าให้จำ สัญลักษณ์ไว้เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ ที่คุณครูทำไว้นะครับเด็กๆดูนะครับ สัญลักษณ์ตัวแรกเดินตรงไปแล้วมี ที่ทำซ้ำเห็นไหมครับตรงหมายเลข2ที่คุณครูชี้นิ้วไว้ตรงนี้นะครับ แสดงว่า ในวงกลมสีแดงนี้ที่เป็นนิ้วครูชี้อยู่นี้นะครับ จะ ทำงานก็คือเดินตรงไป2ครั้งเมื่อครบ2ครั้ง จะกระโดดไปไหนครับ จะกระโดดออกมาเป็น วงกลม สีแดงข้างนอกเห็นไหมครับ ขึ้นไป1ครั้ง เสร็จแล้ว เมื่อทำครบคำสั่งจะกระโดดออกมา เห็นไหมครับมาวนซ้ำตัวนี้ ครั้งที่1จาก2ครั้งนะครับทำไปแล้ว1ครั้งเสร็จแล้วเขาก็จะกลับไปทำอะไรครับกลับเข้ามาวงกลมข้างในอีกทำซ้ำ จำนวนรอบที่เหลือก็คือเหลืออยู่1รอบ แล้วก็กระโดดออกมาเรื่อยๆจนครบ2ครั้ง เสือก็จะสามารถเดินทางไปหา อะไรครับหากวางได้สำเร็จใช่หรือไม่ดูนะครับ เดินไปแล้วนะครับ เดินไปแล้ว2ครั้งเสร็จแล้วขึ้นข้างบน1ครั้งอันนี้คือรอบที่1การทำซ้ำแบบรอบที่1เสร็จแล้ว เดินไปทาง ขวาอีก2ครั้ง แล้วก็กระโดดขึ้นข้างบน1ครั้ง ตอนนี้ทำงานครบ2รอบแล้วนะครับเสร็จแล้วเสือก็สามารถมาถึงกวางได้สำเร็จ อันนี้เขาเรียกว่าการแก้ปัญหาแบบวนซ้ำโดยมีสถานการณ์คุณครูกำหนดสถานการณ์ว่า ต้องพาเสือเดินทางไปหา กวางนะครับเป็นยังไงนะครับเห็นไหมครับง่ายไหมครับ เหมือนกับที่เราเรียนอยู่ในห้องเรียนเลยนะครับใช้หุ่นยนต์แซมมี่แต่วันนี้คุณครูใช้ โปรแกรม การเขียนแบบ Unplugged นะครับโดยใช้ตารางง่ายๆนะครับให้เด็กๆได้ฝึกคิดเรามาดูนะครับ คุณครูสรุปคำไว้ให้นะครับ เด็กๆดูนะครับว่าการทำงานแบบวนซ้ำภาษาอังกฤษ LOOP อ่านว่า Loop คืออะไรครับคือทำซ้ำวนซ้ำหรือคำสั่งในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่สั่งให้ย้อนกลับไปทำขั้นตอนเดิมแบบซ้ำๆเหมือนเมื่อกี้เห็นไหมครับที่เขาเดินตรงไป2ครั้ง ขึ้น1ครั้ง แล้วก็กลับไปเดินตรงอีก2ครั้งแล้วก็ขึ้นอีก1ครั้งจนครบ2รอบนะครับ อันนี้คือการทำงานแบบวนซ้ำนะครับสำหรับในชั่วโมงนี้หมดเวลาแล้วนะครับสนุกไหมครับ สำหรับในชั่วโมงนี้หมดเวลาแล้วนะครับไว้พบกันในชั่วโมงต่อไปนะครับสวัสดีครับ